โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านกันด้วยผมอยู่กับผมเองนะผม AI Not นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเปิดคอมเมนต์นะครับผม เปิดแล้วก็ปิดคอมเมนต์นะครับผม อย่างแรกเราก็คือ ท่านผู้ชมผมต้องโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับผมนี่ YT Studio นะครับผม ให้ท่านผู้ชมผมกดเข้าไปที่แอปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราให้กดเข้าไปในนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เอาไปดูนะครับผมโอเคมาแล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวพอถ้าผมใช้อันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้ใช้ในการอันนี้นะผมเอาไว้แนะนำท่านผู้ชมนะครับ อ๋อโอเคผมแต่อย่างแรกนะผมพอเวลาท่านผู้ชมเข้ามาใช่ไหมผมมันก็จะ ไม่ใช่มันก็ เดี๋ยวกันนะครับมันก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมผมนี่ หน้า dashboard นะผมอย่างนี้ใช่ไหมครับผม ให้ผู้ชมกดไปตรงแถวล่างนี่ให้กดไปตรงเนื้อหานะครับ ให้กดไปตรงที่เนื้อหานะครับผมกดไปเลย กดไปแล้วนี่ผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือช่องของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ได้ลงคลิปผมแล้วท่านผู้ชมไปกดตรงนี้ผมก็จะไม่มีคลิปให้ท่านผู้ชมอันนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องทำคลิปก่อนนะครับ โอเค ผมจะสอนเปิดปิดคอมเมนต์ อันนี้นะครับผมอันไหนดีวะ อันไหนดีวะอันไหนดีนะ เอ อันนี้ก็เลย Free Fire ผมนี่ผมเล่นครั้งแรกนะครับ เพิ่งเล่นครั้งนี้ครั้งแรกเลย <coughs> นี่ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชมเห็นปุ่มตรงดินสอนี้ไหมผมนี่อันดินสอนี้นะครับ นี่อันนี้นะผมดินสอนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปครับ กดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ <coughs> ให้ตอนแรกผมถ้าเกิดว่าถ้า วิธีการตอนแรกผมท่านผู้ชมก็จะเปิดไปนี้ใช่ไหมครับนี่อันนี้นะครับผม ใช่สร้างมาริโอเป็นเพื่อเด็กนะผมถ้าเรากดไปนะครับ นี่กดไป นี่ผมปะใช่ไหมเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะผม ก็ถ้าเรากดนะผมเราก็จะไม่สามารถเปิดคอมเมนต์ได้นะผมก็คอมเมนต์ก็จะไม่ออกคอมเมนต์ก็จะไม่มีคนพิมพ์เข้ามานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่เป็นวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะผมก็จะกดเข้าท่านผู้ชมผมกดเข้าไปนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ ไม่ อะไรนะไม่ต้องจำกัดวิดีโอ สำหรับผู้ชมที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะผม ส่วนที่เกิดถ้าเกิดคุณเกิดว่าใช่จำกัดวิดีโอของฉันไว้สำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมผมไม่ต้องไปกดนะครับนี่ใช่นะครับนี่ใช่อันนี้ไม่ต้องไปกดนะผมนี่ให้กดตรงอันนี้นะผมไม่นะครับ แล้วก็ เอาท่านผู้ชมกดไม่นะผมก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับนี่ ความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นแหละความคิดเห็นนะนี่นะผมถ้าเรากดไม่นะผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดใช่นะมันก็จะไม่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมผมกดไปตรงนี้ครับ แล้วก็อนุญาตนะครับ ให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดนะครับโอเค จากนั้นผมให้ทุกคนออกมานะครับ แล้วก็บันทึกเลยเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนี่นะวันนี้ผมเปลี่ยนหน้าปกมือถือใหม่นะครับนี่เท่ไหมครับ เท่สุดๆเลยผมว่าเท่นะครับโอเคผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรเอ่ยต้องรอติดตามดูนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะผมอ่ะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรทุกคนต้องรอดูกันนะครับอย่าลืมไปดูด้วยนะโอเคไหม